ให้ลูกสาวกับลูกเขยเนี่ย ยก ขันดอกไม้ไว้ แต่พ่อกับแม่นั่งอยู่ซื่อๆ นี่ละ เอาว่าน้ำพ่อตาเด้อ อันผู้อันลูกเขยหลานเขยนี่ว่าบ่ได้กระซ้างก็ว่า มาตาปิตะรัง ปะมาเทนะ ภะวาระตะเย นะกะตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะทุโน ภันเต สาธุ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัพพะปาปัง วินาสสันติ โมโทโส โทษอันใด ประมาทอันใด ความผิดอันใด ที่ลูกหลาน ได้ล่วงเกินไปแล้ว ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี คุณะคุณโน ขอพระคุณทั้งหลาย มีคุณพระรัตนตรัยเป็นต้น คุณบิดา คุณมารดา จงได้อโหสิ ให้แก่ลูกๆ ด้วย เอายกมาหาพ่อกับแม่ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอา พ่อกับแม่ พ่อกับแม่ว่านะผมเด้อ ผู้ลูกบ่ต้องว่า อะหัง ขะมามะ ตุมเหหิ ปิเม ขะมิตะพัง บัดนี้พ่อกับแม่บ่ต้องว่า ให้ลูกสองคนว่าเด้อ อุกาสะ ขมามะ ภันเต สาธุ เอาวางลงบัดนี้ วางลงใส่หมอนนี่ละ วางใส่หมอนนี่ละ เอาบัดนี้ ประนมมือไว้ ประนมมือไว้ ประนมแบบนั้น ประนมไว้ บัดนี้ผู้พ่อที่กับแม่กับพ่อพราหมณ์ที่ให้พร ให้อยู่ดีมีแฮง บ่ให้ไข้ บ่ให้เจ็บ เอา ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ
โอเคแล้วครับ
เอา กราบ
กราบ กราบ กราบ สามเทื่อ
กราบ
สาม สาม
พอ เอาอีก พอ โอ้ ยอด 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 ยอด
พอไหนเขาก็ได้สองอย่าง
นี่ดีแล้ว
ผมมีจุงเขาบ้าน
บัดนี้แล้ว แล้วบัดนี้ เอาเข้าห้อง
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 กินก่อนแล้วก็กินน้ำก่อน
ได้ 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 ป้อนเขาไข่ ป้อนไข่
ป้อนไข่ก่อน
ป้อนไข่ ป้อนไข่
ป้อนไข่ ป้อนไข่ อย่ารอด
เอาไข่มาปอก ป้อนอยู่ใส่ไข่อะ
ไข่เลย
แล้วเลยติ
จ้า
โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เอาน้ำ เอาน้ำเนี่ยเหรอ อันลูกเขยแค่นี้
ให้กินก่อนเลย
นุชป้อนก่อน
นั่นนะ เออ กินอันนี้คือกัน พอ พอ พอ
ตัวกิน ตัวกิน
คือกัน คือกัน เอาเลย เอา พอแล้ว พอแล้ว ยอดเลย ให้ได้จังซี่แล้ว นะ บัดนี้
เอาผัวจับให้เมียกินหน่อย
มา มานี่ มานี่
จูงแขนเข้าห้อง จูงแขนเข้าห้อง อันนี้ก็ถือว่า
ตาม ตาม อีนุชมา
เอา
ลุกขึ้น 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 ลุกขึ้น
ให้เราลุกก่อน ให้เราลุกก่อน ให้เราลุกก่อน
มา มา มา
ให้เราลุกก่อน
นุชมา นุช เฮ้ย
ไปนำกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปนำกันเด้อ
เอาบ่ได้กั้นเลย
แล้ว แล้วบัดนี้พอ
บ่ได้กั้นอยู่หม่องเนี่ย ฮะ บ่แล้วมันต้องกั้นบ่แม่นติ
นอน นอน นอน
กั้นเลย
อันนี้ก็เข้ารถตัว นอน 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 นอน
Eh, c'est sur le Y.
เออ
Sur le Y, c'est vrai.
เออ เออ เออ
Boum, boum.
เอาอะไรเงี้ย อาจารย์ จานอะไรเนี่ย เอา จูบ จูบ จูบ
โอเค
จูบกัน จูบกัน อ๋อ
มันมีดอกกุหลาบเหรอ
มืดปะ เอาเร็ว มันมืด
หนึ่ง สอง
สาม
โอ้ มันดังจวบจวบ เดี๋ยวมันจะแซ่บเลย จวบไปทางกูนี่นะ